กิจกรรมปีใหม่มาแล้ว ร้านอาเรียช็อปมีกิจกรรมแจกโยรุสามเล่มรายละเอียดดูในแฟนเพจได้เลย และมีบริการรับกด game pass และผล map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้มีบริการรับกดเพชร All Star กดตัวละคร map Bed Wars rate เก้าลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน Extreme Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สามถึงแปด ได้มีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy map Anime Fighter Simulator ได้รับกดผล map Blox Fruits map King Legacy ได้มีบริการกดเพชร All Star rate แปดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Passive ใหม่ที่เข้ามานะครับในตู้ สุ่ม Passive Xmas นะครับ หรือว่าตู้คริสต์มาสนั่นเองนะครับ เป็น Passive ที่มีเฉพาะ ตอนคริสต์มาสเท่านั้นนะครับ จน น่าจะถึงประมาณสิ้นสิ้นปีนี้นะครับ ถึงจะหายไป มันก็จะหายไปนะครับสำหรับ Passive ตู้นี้นะครับนี่แม้ก็อาจจะถึงอัปเดตหน้าก็หายนะครับ แต่ว่าตู้ที่อยู่ในตู้ Hunter Hunter เนี่ยใน โลก Hunter Hunter นะครับสำหรับเครื่อง craft Shiny เนี่ยจะยังอยู่นะครับอ่ะตรงนี้ต้องพูดไว้เลยนะครับ เพราะว่าเห็นน้องๆใน stream ถามหลายคนนะครับ ว่าจะยังอยู่ไหมหรือว่าจะหายไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ายังอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ มาพูดถึง Passive กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Passive ที่มาใหม่อ่ะจะเรียกว่าใหม่แล้วกันนะครับนี่ สำหรับเอ่อ Passive ที่เป็นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ จะเท่ากับเจ้าเอ่อตัวสีน้ำเงินในนี้เหมือนกันเลยนะครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินอ่ะให้ดูกันนะแต่พี่มองว่าเป็นออกออกน้ำเงินนะฟ้าไงไม่รู้นะครับ สีฟ้าแล้วกันอ่ะเป็นระดับแรกนะครับนี้นะนี่เลยเอ่อในขั้นขั้นสองเนี่ยมันจะเท่ากับขั้นสองเลยนะครับสำหรับตู้คริสต์มาสนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับเป็นไหม อ่ะนี่นะครับ จะเป็นเท่ากับเอ่อไล่เรียกกันขั้นสองนะอ่ะนี่นะครับเหมือนกันเลย แต่ว่าไอ้คริสต์มาส fighter เนี่ยก็คือ ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับอ่ะนี่เห็นไหม มันมันบอกว่าเพิ่มนิดหน่อย แต่เออเหมือนจะไม่เพิ่มเลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้พี่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเหมือนจะไม่เพิ่มเลยนะครับ แล้วก็เจ้า Sorcerer เนี่ยก็จะเป็นเท่าเท่ากับ Sorcerer ม่วงหรือว่าส้มน่าจะส้มนะครับสำหรับ Xmas Sorcerer ตัวนี้นะครับ อันนี้พี่ไม่ชัวร์พี่รู้แค่ confirm แค่นี่นะครับสามสี่สี่ห้าสี่ห้า buff ล่างนี้นะครับ นี่แม่เหล็กก็จะบวก อันนี้เอ่อน่าจะบวก เท่าเท่ากับอันสีม่วงของอีกตู้นะครับ ของตู้ธรรมดานะครับ Xmas Leader นี่เท่ากับเอ่อ Leader ลุงนะครับอ่ะนี่ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม ตรงนี้นะครับมากันที่ตัวที่เราไม่รู้แล้วเจ้า Generous Generous นะครับอะไรเนี่ย Generous หรือเปล่านะครับ เอ่อจะพูดจะช่วยคูณเงินนะครับ ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็เพิ่มอัตรา drop หรือว่าเหมือนเจ้า Collector เนี่ย ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับเพิ่ม drop นะครับจะเหมือนเจ้า Collector นะครับแต่ว่า มีเป็นเจ้าเหมือน Rich นี่มาด้วยนะครับเหมือนเป็นสองในอันเหมือนสอง เหมือนสอง passive ในอันเดียวนะครับก็คือจะเหมือน Rich กับ Sorcerer เอ้ย Collector ไม่ใช่ Sorcerer นะครับ จะเหมือนเจ้า Rich กับเอ่อ Collector นะครับในอันเดียวนะครับสำหรับเจ้าอันนี้นะครับ Generous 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 อะไรนะครับนะครับ โอเคนะครับสองทีทำไมวะโทษทีนะครับ อ่ะแล้วก็เจ้า Wizard นะครับจะบวก damage หนึ่งจุดห้า เท่านะครับคูณ damage คูณ หนึ่งจุดห้าอ่ะ อ่านี่นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed การโจมตีคูณสองนะครับ speed วิ่งคูณสามนะครับอ่ะ อย่างที่ได้ยินกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดนะครับนะ damage คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ attack speed คูณสองนะครับ movement speed คูณสามนะครับอ่ะนี่เลย ปีศาจนะครับอ่ะแล้วก็มาต่อกันที่ passive Yeti นะครับ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ บวก damage สองเท่านะครับ ก็คือคูณสองนี่เองนะครับ แล้วก็ บวก attack speed ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ขนาดไซส์เนี่ยเพิ่มเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed คูณสามนะครับเป็นเยติที่วิ่งโคตรไวนะครับ อย่างกับ The Flash นะครับอ่ะ นี่เลย passive ใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใน passive เก่านะครับ ถามว่าอันไหนยังใช้ได้บ้างนะครับ ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้มีการปรับให้แท้งนะครับ บวก damage เท่ากับเจ้า Giant แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้แท้งเนี่ยจะวิ่งช้ากว่าเจ้า Giant นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับใน patch นี้ Giant จะดีกว่าแท้งนะครับอ่ะ แล้วก็ Tiny นะครับจะคล้ายๆกับ Ghost แต่ว่าอ่อนกว่านะครับไม่งั้นถ้าถ้ามันเกรดเท่ากันก็ไม่ควรจะเป็นคนละคนละอย่างกันนะเนาะ อ่ะนี่นะครับ แล้วก็เจ้า S นะครับบวก damage เหมือน Strong สองนะครับเหมือนจะแรงกว่า Strong สองหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนจะเอ่อ skill แล้วติดคีทุกดอกเหมือนเดิมแล้วนะครับเอ่อน่าจะ skill ติดคีทุกดอกแล้วเพราะว่าเห็นมีคนบอกมานะครับ แล้วก็ เอ่อไม่ใช่แค่ตีธรรมดานะครับ แต่อันนี้นะ เนี่ยเขาบอกว่า this fighter always plan อ่านี่นะครับ จะเป็นติดคีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ fighter ที่มี passive ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นตัวที่เป็น passive ที่หายากที่สุดแต่ว่า เอ่อ ไม่ค่อยดี พี่ว่าพี่มองว่าไม่ค่อยดีเท่าพวก Solid Go Blessing หรือว่า Godly นะครับ อะไรประมาณนี้นะนี่นะครับ โอเคสำหรับพูดพูดถึงเรื่อง passive กันเท่านี้ก่อนนะครับ มาต่อกันที่เรื่องฟาร์มหินฟาร์มผลสักหน่อยนึงแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะวิธีฟาร์มผลนะครับอธิบายเรื่องอุกกาบาตนะครับในอุกกาบาตเนี่ยจะเกิดทุกๆหนึ่งถึงสามสิบนาทีหนึ่งในสามสิบนาทีนั่นแหละไม่ก็หนึ่งนาทีสิบนาทีนะครับ หลังจากที่มันเกิดแล้วถ้าเราไม่ไปตีนะครับ มันก็จะหายไปในถึงหายไปภายในประมาณสามถึงห้านาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนเนี้ย เจ้า Meteor เกิดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะเจ้า Meteor เนี่ยจะเกิดตามจุดมอนที่มันมีใน map เท่านั้นนะครับ ไม่ไปเกิดมั่วแน่นอนนะครับอ่ะนี่สมมุติว่ามันมาเกิดตัวนี้มันก็จะทับตัวนี้ไปเลยนะครับเพราะเกิดแทนไปเลยนะครับอ่ะนี่เลยเดี๋ยวพี่ตีให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีมอนเกิดตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะเกิดเฉพาะตรงที่มีมอนนะครับโอเคตรงนี้เริ่มงงกันนะครับอ่ะ แล้วก็นะครับ ไอ้ตู้ craft นี้นะครับชิมิล่านะครับ โดยรวมแล้วพี่มองว่าถ้าใครอยากให้ craft ติดนะครับ อาจจะแบบลุ้นเสี่ยงหน่อยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ พี่แนะนำเนี่ยให้เกิน ยี่สิบ อันนะครับ ถ้าใครอยากได้ชัวร์ๆก็สัก ยี่สิบห้า นะครับ ก็ไม่ชัวร์หรอก เพราะว่ามันอัตราแค่ เจ็ดสิบสอง นะครับ อย่างที่เราเห็น แต่ว่าโดยรวมพี่มองว่ามันติดเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าที่แบบที่เราจะไม่ใส่อะไรมันนะ อาจจะดูนะครับเห็นไหมอย่างนี้ติดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ทีละหนึ่ง ก็จริงนะครับใส่ทีละหนึ่งก็จริงที่มันจะแบบเอ่อหนึ่งอันเนี่ยมันได้ห้าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่ามันจะไม่ชัวร์ตรงที่ ถ้าใครอยากได้จริงๆมันก็มีโอกาสแตกนะครับหรือว่าใครที่แบบไม่ค่อยได้ฟาร์มไม่มีเวลาฟาร์มนะครับก็แนะนำให้ถ้าฟาร์มครั้งหนึ่งก็ฟาร์มมาเยอะนะครับแล้วก็พอยัดไปทีเดียวถึงจะคุ้มมากกว่านะครับอันนี้ที่พี่มาอยู่ ไอ ดี ลุงเพราะว่า ไอ ดี หลักเอ่อ เอ เอฟ เค ฟาร์มอยู่นะครับตรงนี้ ก็เลยมาอ่าน ไอ ดี ลุงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องยัดตู้แถมสักนิดหนึ่งอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกันในคลิปเท่าไหร่นะครับเรื่องยัดตู้เนี่ย พี่มองว่าใน patch นี้ถ้าใครฟาร์มเงินง่ายนะครับพี่แนะนำให้ยัดช่วง เกินเวลสองร้อยขึ้นไปนะครับสักสองร้อยสามยัดได้นะครับโดยที่พี่พี่ลองทดสอบแหละ มันยัดได้นะครับไม่ต้องเปิด max นะครับเปิดธรรมดาทั้งคืนแล้วก็ค่อยๆยัดไปนะครับ ส่วนวิธีการ เอ เอฟ เค เวลพี่เคยสอนไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าในยังไงในคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมาสอน เรื่องการสลับ buff ทองนะครับอันนี้คือติดน้องกันไว้หลายคลิปแล้วเดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับหลายหลายคนคงรู้แล้วแหละนะครับว่าสลับยังไงนะครับแต่ว่า หลายๆกลุ่มก็อาจจะยังไม่รู้แล้วก็พี่จะสอนวิธีลงดันให้คุ้มนะครับในแพทไอใน ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับบนเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ passive โดยรวมแล้วพี่มองว่าแผ่นนี้ pay to win ที่ passive ใหม่มากกว่ามากกว่าที่จะเป็นของตู้ craft shiny นะครับอ่ะเพราะว่าไอ้ตู้ craft shiny อ่ะพี่ลืมอธิบายเพิ่มโทษทีขออีกนิดนึงนะครับอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับตู้ craft shiny เนี่ยมันจะต้องใช้ผลไม้นะครับแล้วก็ไอ้ fruit merchant ตัวนี้จะเป็นการสุ่มสล็อตนะครับมันจะเหมือนเป็นสุ่มการสุ่มสล็อตนะครับจะเป็นสามช่องตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับอ่ะ อย่างที่มันบอกนะครับถ้าเราสุ่มไอ้หมุนสล็อตแล้วมันเรียงกันต่อสองอันเนี่ยเราก็จะได้ทั้งหมดอ่าเนี่ยเห็นไหม twice get ห้านะครับเราก็จะได้ห้าผลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสมมติว่าเราสุ่มได้เป็นผลลัพธ์เนี่ยไอ้ผลระดับลับนะครับสองอันสองช่องเนี่ยเราก็จะได้ห้าผลนะครับส่วนถ้าเราสุ่มได้เป็นสามผลนะครับอ่าสุ่มได้เป็นแบบเรียงกันเลยเป็นแบบสล็อตเหมือนเอ่อ บิงโกนะครับเรียงสามอันเลยนะครับก็จะได้เป็นสิบผลนั่นเองนะครับตรงนี้เผื่อหลายๆคนยังงงอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ อี พี หน้านะครับพี่จะมาพูดถึงไม่ใช่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับพี่จะมาพูดถึงวิธีการสลับ buff ตัวทองยังไงให้เร็วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ